สวัสดีฮะทุกคนตอนนี้ก็อยู่สนามบินแล้วพี่น้องสีสีขึ้นเครื่องบินแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอ้าเครื่องบินคือบ้านมา มาหรอบน
ใช่ มาแล้วมันโค้งไปทางนั้นป่ะจ๊ะ
โอ้ เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับผมของน้องเพลง พี่น้องขึ้นเครื่องบินมันสิไปขึ้นสมบัติทั่วมีทั้งผมมีทั้งหมอนมีทั้งอหย่างแน่บินชั่วโมงเดียวลูกไม่ได้ไปหลายชั่วโมงกว่านั้นมีทั้งหมอนมีทั้งผมมีทั้ง
กระเป๋าเดินทางกับกระเป๋าว่าไง
มันสิขึ้นสมบัติทั่วมันสิขึ้นอันยังก่อนเจ็ดศูนย์สี่
นครชัยแอร์
นครสะแอมไปทันน่ะ อืมแต่สุมือเนี่ยนครสะแอมเขาก็มีผมให้ใส่เดียวเขามีให้ยืมเด้ เลิศ
โอ้แต่ฉันก็คือกันเด้อ ลืมเอาใส่ขันยาวกับเสื้ออัน ผ้า
แต่ว่าเกิดบ่คือแค่พาว่ารู้ไม่เกิดไปบ่รู้
น่าจะจะเอาให้อยู่เดี๋ยวบ่ต้องไปซื้อเพราะว่าผ้าผ้าใบฉันมีอยู่
เอาเกิดเข้าไปให้ลูกสาวในเด้อ เออพูดนะ
นี่จะใส่เกือบอีขีบไม่ดีเหรอพี่น้อง
เกิดประจำคู่ใจคืนไล่โซกับเกิดพูดนี่
อืม
ไปแต่เรา ขึ้นเครื่องบินนะครับเป็นครั้งแรกตื่นเต้นไหมลูก
หนูต้องใส่บัตรบ่ค่ะ
แม่ลูกใส่บัตรตัวนี้ถือ
บัตรประชาชนนะลูกบริษัทแล้วบริษัทแล้ว
บ่ได้ใส่บัตรแล้ว
บัตรเก็บเลย
ใส่ละบัตรจะเฮ็ดเฮียเด้อที่ใส่กระเป๋าเงินล้าน เอฟ ซี ว่ากระเป๋าเงินล้านในอนาคต
อย่างนี้ได้หันนะ
อันบัตรแล้วก็เงินค่ะแล้วก็ลูกอมค่ะหนูเอาลูกอมไปนำแล้วก็ใบเนื้อเพลงค่ะ
อืม เอาใบเนื้อเพลง
แม่นค่ะหนูจดไปอยู่
มือนี้สิบเพลงใหม่ครับพี่น้องเพลงภูมโนรมตมใจ
เออแม่น
เลิศเลิศมันยัดสถานความตีใบเนื้อเพลงนะ
แม่นค่ะ
มีมันนี่สิบดังครับสิบดังเก่าตีเพลงไหนพี่น้อง เมืองที่ล่ะ
เขียนแล้วก็พับพับพับ
เอามันไม่คิวอยู่แม่คิวหลายอยู่
เพราะว่า พ่อแม่บอกว่าบ่ให้อ่านบ่ให้อ่านโทรศัพท์
อืม
ให้เขียนให้เขียนใส่กระดาษ
วันนี้จะเดินทางไปอัดเพลงเพราะว่าเมื่อนี้เขามีงานอยู่กรุงเทพพี่น้องอัดอยู่บนกสิไปอยู่สองมือกลับบ้าน เออ ไปอัดอยู่บน
มีเสียงบ่ล่ะมื้อนี้เสียงมีบ่ล่ะ
มีมีมีเสียงค่ะ
น้องนี้ลองน้องนี้ก่อนนะเบาๆกันนะ
น้องนี้ใจตรมผู้มาโนรมยังคอยไอ้มา
เออพ่อ
ไม่
มันสิเซนเซอร์มันสิลายโพด
มันสิฮู้บ่มันสิบ่เซอร์ไพรส์มันสิบ่เซอร์ไพรส์
มันสิหู มันยังบ่เซอร์ไพรส์
ทุกคนค่ะรอติดตามนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าทีมงานเขารออยู่กรุงเทพพี่น้องทีมงานเรารออยู่กรุงเทพ เป็นอะไรคือเป็นครั้งแรก
จักสิหายจักสิมอง
จะไปเบิ่งรีวิวใน YouTube บ่ล่ะหรือว่าเบิ่งใน เคยเห็นภายในเครื่องบินมาบ่เคยเห็น
บ่ค่ะบ่เคยเห็นเลยค่ะบ่เคยเห็นเลย
ครั้งแรกของการขึ้นเครื่องบินนะ ตอนมันก็ตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่าแบบว่าจาก ปกติขึ้นรถยนต์ใช่ไหม
แม่นค่ะแม่นค่ะ
รถทัวร์ เครื่องบินครั้งแรก แม่แพรก็ครั้งแรกไม่ใช่เหรอ
จัก
อันใด
ครั้งแรกไม่ใช่เหรอเครื่องบินนี่
เป็นบ้า เป็นว่าครั้งแรกอย่าง
ไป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  คิวหายไป
ยังเหลือเยอะอยู่
เหลือเยอะอยู่
รอก่อนรอก่อน
สมบัติทั่วพร้อมแล้วพร้อมพร้อมแล้วมอนพร้อมแล้ว หัวปันนี่
มื้อนี้กลับไปนอนเริ่มบ่ค่ะ
ใช่ลูกหนูจะกลับบ้านไหมล่ะ
แม่น
พอเสร็จแล้วนะ เพราะว่ามันก็ว่างอยู่สองวันอยู่นะแต่ว่าก็ แล้วแต่ ดูสถานการณ์ก่อนเผื่อมีอะไรให้ทำเพราะว่าโอ้ยมีอยู่ไล่สด
เออไลฟ์สดนี่
เพราะว่าอั่น
มืออื่นไล่สด
ห้องห้องอันกุญแจหนูก็บ่ได้เอามาแล้วก็กูเตือว่ามาห้องกูเตือก็ได้ค่ะเพราะว่ากุญแจไม่มีมีนำแม่หมดเลย
อ๋อ
อ๋อนั่นน้องคอมพิวเตอร์
ของล็อก
ห้องกูเตอร์ก็ได้
เพลงใหม่ครับพี่น้องเดินทางไปอัดเพลงใหม่ฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์เพลงมันภูบรรรมตมใจ น้องเพลงแสงทองฟินแลนด์ปะทะแม่จินตราพูนลาภนะครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วไม่ไหนรู้ว่าเราสึก
บรรยากาศขึ้นบ่
บ่ขึ้นจังไดเนาะ
ไม่อยาก
สิมาย่านจังไดมันสิตกเครื่อง
ย่านนี่ยังลูกย่านยัง
มันสูงไหมค่ะ ไม่รู้สึกหายรู้สึก
อันนี้พันสูงแล้วนี่มันพันขึ้นเนี่ยนี่อันนี้อันนี้แค่มองขึ้นเครื่องมันซื้อนี่
มากล้าไป
ไปไหมลูก
มากล้าไป
ที่อยู่นี่บอก ยางบอกเราล่าสุดบ่กล้าไปแล้วล่าสุด
แมน ยังที่บอกแม่อยู่บ่เนี่ย
บอกแม่
ยังที่บอกแม่อยู่บ่
ไม่รู้
บ่ยังสิว่าเขาแต่ว่าร้านร้านตื่นเต้น หลายอย่าง
หายาน
ตื่นเต้นหนักมาก แต่ว่าเวลาขึ้นเราขอให้การหายใจได้ย่ำเครื่องมันจะขึ้นนะ ต้องการหายใจจนกว่าเครื่องมันจะขึ้นว่างั้นหูมันจะอื้อ
เฮ้ยหายใจแล้วค่ะ
การหายใจ หนูต้องการหายใจจนว่าเครื่องมันจะขึ้น มีเทคนิคของการขึ้นเครื่องนะเขาจะประกาศให้หนูเห็น
นี่ตาแดงว่าเราสิให้แล้วนะ
เอาไปเขาเขาไปไปทำไมทำไม่ได้หรอวะเนี่ย
อยู่ดีกับศิลปินทั้งอยู่ดีกับศิลปินทั้งป่ามา อยู่ดีกับศิลปินทั้งป่า
ไปไหมแม่ ไปเลยค่ะสองสาว ไป
สวัสดีครับการระวังนะครับเดี๋ยวบัตรที่นั่งครับ ขอบคุณครับ หนึ่งเก้าศูนย์
Boarding completed. ท่านผู้โดยสารคะขอความร่วมมือเรื่องความปลอดภัยสำหรับท่านที่ไม่ได้นั่งบริเวณทางออกฉุกเฉินโดยตรงหรือแถวหน้าสุดสัมภาระที่วางไว้บนตักรบกวนวางไว้ใต้ที่นั่งด้านล่างของท่านในกระเป๋าเก้าอี้ด้านหน้าที่นั่ง หรือที่เก็บของผิดปกติ
ลาเข็มขัดนะลูก
ควัน
ลาเข็มขัดก่อนนะคะ
หรือหล่นหายเข้าไปในช่องระหว่างที่นั่ง ขอความกรุณาแจ้งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินให้ทราบทันที ขอขอบคุณในความร่วมมือค่ะ For your own safety.
ครับ
เอาใส่ไหมลูก
Ladies and gentlemen, now we are ready to departure to Ubon Ratchathani International Airport.
ใส่บ่ เป็น
ใช่ ว่าเป็นอีหลี
Kindly store and turn off your cellular telephone and other personal electronic
เอาให้นางให้นางลอง ใส่เบิ้ง
มันก็ใช่ว่าเป็นนะ
devices, as this can interfering with aircraft navigation and instrument system.
ใส่
ใช่ว่าเป็น
ทางนี้แม่ลูก นี่แม่นี่ นี่ นี่เสียบใส่นี่แม่นี่ มันเอามา
เสียบ้างกันนะ
มันเอามาเสียบทางนี้ เออดึงนี่มาเนี่ย
ดึงมาเนี่ยมันกระชาด
ดึงสายนี่เออ
โอ้ย พระเจ้า พระเจ้าช่วยด้วย โอเค พี่น้องเดินทางก่อน